เมื่อวานทำคลิป ทำข้าวข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบมันเทศหรือมันแก้วทางบ้านป้าโมกจะเรียกว่ามันแก้วนะคะพี่น้อง แต่เมื่อวานเนี่ยสีแบบว่าสีเขายังไม่ออกพี่น้อง แต่เมื่อวานป้าโมกทำเสร็จแล้วแล้วเอาไปนึ่งใช่ไหมเอาไปนึ่งเสร็จแล้วนานไปนึ่งประมาณสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาทีได้ เมื่อวานนึ่งสี่สิบห้านาทีก็ออกมาแล้วเป็นสีแบบนี้พี่น้อง นี่ สีสวยงามมากเลยแต่ว่าขั้นตอนหั่นสไลด์อ่ะยังยังไม่ได้ทำป้าโมกเพิ่งจะออกจากตู้เย็นพี่น้อง เมื่อวานตอนเย็นก็เข้าตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็นตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานแล้วอ่ะ เห็นไหมสีสวยไหม เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งฮะดูดูผลงานอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องว่า จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะนี่เป็นครั้งแรกอะพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกของคนที่อยากทำพี่น้อง เราอยากทำเนาะอยากทำโน่นทำนี่พี่น้อง ว่างไม่ได้ว่างก็คือทำเนี่ยเห็นไอ้นู่นไอ้นี่ก็อยากจะทำอยากจะลองพี่น้อง ลองแล้วก็คือสีสวย แต่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่าตอนที่ป้าโมกสไลด์หรือหั่นเป็นแผ่นแล้วอ่ะ จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะคะพี่น้องตอนที่ป้าโมกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะพี่น้องสวยไหมสวยไหม ลองหั่นหนึ่งชิ้นแล้วพี่น้อง ข้าวเกรียบ เดี๋ยวดูพี่น้องฝีมือได้เท่านี้พี่น้อง ฝีมือมาได้เท่านี้นะคะพี่น้องอันนี้เท่าเท่ากับมันมันป้าโมกทำไปสามสามชิ้นใช่ไหม ในสามรุ่นเขาเรียกอะไรเนี่ย นะอันนี้หั่นไปแล้วหั่นไปแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลองเอาไปตากดูก่อนพี่น้องไปตากเสร็จแล้วก็จะไปทอดดูก่อนนะคะว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะพี่น้อง อ่า <laughs> คือคนอื่นค่อยบอกว่ามาว่ามันง่าย ก็โอเคนะแต่สำหรับป้านี่มันมันยากมากเลยอ่ะ นะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมายติชมกันมาได้นะคะพี่น้องติชมกันมาได้นะคะ มันเทศพี่น้องข้าวเกรียบมันเทศนะคะพี่น้อง